วันนี้เราจะมาทำทั้งหมด สี่ เมนูกับอีกหนึ่งของกินเล่นนะจ๊ะ เริ่มต้นก็คือมาเจอกันที่ ตอนเตรียมของเลยจ้ะ คือส่วนที่แบบนานที่สุดนอกเหนือจากตอนล้างอะ ก็คือตอนเตรียมนี่แหละที่แบบเตรียมนานมาก คือแบบเวลาต้องหั่นพริกหั่นกระเทียมอะ คือแบบนานจริง แล้วไม่รู้เป็นไรอะ คือมีใครเป็นเหมือนกันไหม ชอบกระเทียมไทยมากกว่ากระเทียมจีน แล้วความกระเทียมไทยอะกลีบมันเล็กเว้ย มันหั่นยากมาก มันปอกยากอะ มันไม่เหมือนกระเทียมจีนที่แบบเม็ดมันใหญ่ๆ นี่ พริกเป็นกำ กระเทียมเป็นกำ แต่ก็คือแบบนั่งปอกนานมากนะกว่าจะได้อย่างเงี้ย แล้วก็คือเราก็จะเอาไปใส่โถปั่นเลยจ้ะ เพื่อความรวดเร็วของเรา เราจะไม่เสียเวลากับน้องมานั่งสับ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 ไม่จ้ะ ปั่นเลยง่ายดี หลังจากปั่นก็คือเราจะเอาส่วนที่เหลือเนี่ยมาเก็บใส่พิมพ์แบบนี้ไว้นะ คือตามจริงเรามีซิลิโคนที่มันเป็นแบบทรงสี่เหลี่ยมน้อยๆเว้ย แต่ว่า หาไม่เจอไม่รู้เป็นไร คือแบบหายไปไหนไม่รู้หาทั่วบ้านแล้วหาไม่เจอ ส่วนที่เหลือก็คือจะใส่ถ้วยเล็กๆไว้นะ เพราะว่า เออเดี๋ยวจะทำกับข้าวเลย ก็เลยแบบเออจะไม่เอาไปแช่แข็ง พริกก็แบบค่อยๆปั่นไปทีละนิด เพราะว่าพริกมันเยอะกว่ากระเทียม ถ้าใส่หมดน่าจะแบบเดี๋ยวปั่นไม่ละเอียด ปั่นเสร็จก็ตามสเต็ปเหมือนตอนปั่นกระเทียมเลยจ้ะ ก็เอาน้องมาใส่พิมพ์เก็บไว้ แบบนี้ แล้วก็คือแบบเอาไปแช่ช่องฟรีซ มันก็จะแบบอยู่ได้นานๆ แล้วก็ เวลาเราจะทำทีนึงก็คือเราไม่ต้องมาเสียเวลาเตรียมพริกเตรียมกระเทียมอีกอะไรเงี้ย มันก็สบายดี พยายามอยากหากระเทียมปอกแถวบ้านมากเลยแต่แต่ยังหาไม่เจอ คือถ้าที่บ้านมีกระเทียมปอกขายนะ ฉันจะซื้อแต่กระเทียมปอกบอกเลย มันสบายกว่ากันมากจริงๆ พริกก็คือที่เหลือก็คือใส่ถ้วยจ้ะ เตรียมเอาไปผัด น่ากินเวอร์ พริกกระเทียมของโปรด มาเริ่มกันที่เมนูแรกของเรานะจ๊ะ คือหนีไม่พ้นค่ะ รอดูเลย เราปั่นหมูก่อน แบบเอาหมูทั้งหมดมาปั่น คือมันเป็นส่วนสันคอหมูอะ แล้วก็เอามาปั่นให้มันเป็นหมูสับ เพราะว่าถ้าซื้อเป็นหมูสับเลย มันมันจะเยอะเกินไปหน่อย เราก็เลยใช้วิธีแบบนี้ ส่วน kaprao นี่ก็คือเด็ดหลังบ้านจ้ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะคำนวณค่าใช้จ่ายให้แบบว่า ถ้าคุณซื้อคุณจะต้องจ่ายเท่าไหร่อะไรยังไงละกัน แบบของบางอย่างมันมีอยู่ที่บ้าน แต่แบบเออเดี๋ยวเราจะคำนวณเป็นรายจ่ายแบบคร่าวๆให้ว่าทั้งหมดที่ทำไปเนี่ย สำหรับกินสองคนนะ อันเนี้ย เออ หมดไปเท่าไหร่ พริกกระเทียมหมู ใส่ซอสอย่างนี้ หนีอะไรไปไม่ได้ เก็บใบ kaprao แบบเมื่อกี้อีก ผัด kaprao นั่นเองจ้ะ ผัด kaprao ที่รักของเราที่แบบว่า เรากินบ่อยมาก อยู่บ้านคือแบบ kaprao lover กันสุดๆ คิดอะไรไม่ออกก็คือ kaprao ค่อยเปลี่ยนแบบเนื้อสัตว์เอา แต่สุดท้ายก็วนๆอยู่กับหมูอยู่ดี หมูสับบ้าง หมูชิ้นบ้าง หรือจะหมูกรอบบ้าง อะไรเงี้ย บ้านนี้ไม่ค่อยกินไก่ ตึ้ง ใส่ใบ kaprao ปิดจบจ้ะ กลิ่นหอมๆ คลุกๆน้องเป็นอันเสร็จ แค่นี้ก็ดูน่ากินแล้วปะ อันนี้แบบทำแบบพอดีพอดีเลยนะสำหรับสองคน แบบ ไม่มากไป ไม่น้อยไป มันดูเหมือนน้อยนะ แต่จริงๆก็คือแบบพอดีสองคนแหละ อันนี้ก็คือไปตลาดมาแล้วก็คือไปได้เห็ดหอม เขามีเห็ดหอมขายเราก็เลยแบบเออซื้อมาหน่อย ขีดละสามสิบบาท ซื้อมาสองขีด ไม่เคยซื้อเห็ดหอมแบบที่เป็นเห็ดหอมสดแบบนี้มาก่อน ปกติแบบมันหายากไง มันก็จะเจอแต่แบบเห็ดหอมแห้งที่เขาขายตามห้างอะไรอย่างนี้กันมากกว่า เราก็จัดการเอาน้องมาผัดนะจ๊ะ แล้วคือเมนูเห็ดอ่ะ มันหนีอะไรไปไม่ได้ค่ะ นอกจาก พวก ผัด เขาเรียกว่าอะไร ผัดน้ำมันหอย อืม เราเปลี่ยนโปรตีนบ้างนะ เป็นกุ้งบ้างรอบนี้ แค่นี้มันก็ดูน่ากินแล้วอะ เห็ดกับกุ้ง กลิ่นเห็ดมันหอมมาก แล้วเราก็จะมาปิดจบด้วย เอ่อ กระเทียมเจียวโรยนะจ๊ะ ใครเจียวเองก็จะเก่งมากแต่เราซื้อ เมนูถัดมานะจ๊ะ เห็นหมูแบบนี้ เป็นอะไรไปไม่ได้ นอกจากเราจะทำหมูย่างนั่นเองจ้า แล้วคือแบบมีความลังเลว่า ฉันควรจะแบบ ใช้หมูกี่ชิ้นดีนะสำหรับสองคน แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจว่าเออเอาอีชิ้นที่สองนี่แหละ มันน่าจะพอดีพอดีสำหรับสองคน ผงปรุงรสก็คือแบบ ไม่ ไม่ต้องคิดอะไรมาก คือถ้าใครไม่มีผงปรุงรสก็เกลือกระเทียมพริกไทยอะไรแบบเนี้ย อันนี้ก็คือใช้ผงปรุงรสที่มีเลย แต่เดี๋ยวขึ้นราคาไว้ให้แล้วกัน ถ้า ถ้าจำราคาไม่ผิดนะ แล้วก็ห่อฟอยล์นะจ๊ะ เราจะเอาน้องไปย่างในเตาอบ เพื่อความง่ายของเรา จำจริงก็แอบคิดนะว่าแบบ หรือฉันควรซื้อหม้อทอดไร้น้ำมันดี เพราะว่ามันน่าจะเล็กพอดีกับอาหารน่ะ แต่ก็มีหม้ออบลมร้อนอยู่ไงที่บ้านน่ะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบ เอ๊ะ หม้อทอดไร้น้ำมันมันจำเป็นไหมวะ แต่คือบางทีพออยากกินของทอดก็จะมาคิดแหละว่าแบบฉันอยากได้จัง คือเนื้อหมูนุ่มมาก ส้อมจิ้มก็คือแบบจิ้มไม่ขึ้นเลย
หมูนุ่มจัด
เวลาย่างหมูอะ
ส้อม
ย่างแบบที่เอาฟอยล์ห่อหมูทั้งก้อนอย่างเงี้ย มันทำให้หมูนุ่มนะ เวลาออกมา คือไม่รู้มันเป็นเพราะวิธีการแบบนี้หรือเปล่านะ แต่เรารู้สึกว่าทุกครั้งที่เราห่อฟอยล์ทั้งก้อนแบบอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะใช้เป็นเตาอบหรือจะใช้หม้ออบลมร้อนอะ หมูจะได้เนื้อที่แบบนุ่ม แบบไม่แห้งอะ นี่ เป็นไง โอ๊ย ดูแล้วก็หิวอะ เราก็จัดการเสิร์ฟใส่จานเลยนะจ๊ะ วันนี้ก็คือมีแต่หมู คือแบบเน้นแต่โปรตีนไหม บ้านนี้แทบไม่กินผักเลยว่ะ ไม่ใช่บ้านหรอก ฉันนี่แหละที่ไม่กินผัก อันนี้เป็นน้ำจิ้ม อ่า อันนี้เป็นซอสซีฟู้ดที่มันได้มากับกุ้งเมื่อวานนะที่ทำไป คือจริงๆมันเป็นกุ้งค็อกเทลอะ แบบ feel แบบละลายน้ำพร้อมกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด และอันนี้ก็คือตอนแรกฉันจะเอาไข่ไปต้มในหม้อปกติแหละ แต่ทีนี้พอไปเปิดไฟคือเหมือนแก๊สมันหมดอะ คือมันเปิดไม่ได้อะ แก๊สมันไฟมันไม่ขึ้นอะ ก็เลยต้องย้ายมาเป็นหม้อไฟฟ้า แล้วตอนต้มก็คือเอาจริงแอบกังวลว่ามันจะสุกดีเปล่าวะ เพราะว่าอยากต้มแบบที่ได้เป็น feel แบบยางมะตูม แบบไข่แดงยังเยิ้มๆอ่ะ อันนี้ก็คือดูวิธีทำมาจากสถานีข้าวกล่องนะ คือใช้วิธีการต้มแบบต้มไข่สิบนาทีแค่นั้นเลย ไม่ขาดไม่เกิน เป็นครั้งแรกที่แบบต้มไข่แล้วลองจับเวลาดูอะ แล้วแบบตอนปอกมามันก็แบบ เฮ้ย ก็โอเคอยู่นะ ต้องรอลุ้นตอนหั่นว่าแบบเออมันจะหั่นแล้วแบบมันยังเป็นยางมะตูมไหมนะ แต่ตอนปอกก็คือโอเคเลยแบบไข่ขาวสุกดีหมดทั้งก้อนอะไรเงี้ย ไม่มีเหลว แล้วไม่รู้มีใครเป็นเหมือนกันไหมอย่างบ้านนี้เนี่ย คือจะเก็บไข่ในตู้เย็น ส่วนมากคนไทยก็น่าจะเก็บไข่ในตู้เย็นกันไหม ไม่ค่อยเก็บข้างนอกกันหรอก แล้วทีนี้ถ้าจะเอามาต้มอ่ะ ต้องต้มกับน้ำที่ยังไม่ร้อน แบบใส่ไข่ไปตั้งแต่ตอนที่น้ำยังไม่ร้อนเลยอะ ห้ามให้น้ำเดือดแล้วก็ใส่ไข่ เพราะว่าไข่มันไม่ใช่อุณหภูมิห้องอะ ถ้าแช่ตู้เย็นแล้วไปต้มกับน้ำเดือดๆอะ ไข่มันจะแตก เคยมีประสบการณ์แบบนั้นมา อุ้ยเนี่ยดูดี คือแบบ
สวย
มันเยิ้มน่ากินมากเลยอะ
สวย
คือแบบมันดีอะ ต่อไปนี้ฉันจะต้มไข่สิบนาทีเตรียมเครื่องต่อค่ะ เพราะว่ามื้อเมนูวันนี้ เพราะว่าเมนูวันนี้เรายังไม่ได้เตรียมของอะไรเลย แครอทก็คือเราจะหั่นน้อยหน่อย เพราะว่าเราไม่อยากต้มนาน ส่วนเห็ดหอมอันนี้ก็คือแบบเรียนรู้จากครั้งที่แล้วเวอร์ ครั้งที่แล้วคือล้างน้ำก่อนที่จะเด็ดขั้วออกอะ เขาเรียกว่าขั้วไหม เออ รอบนี้ก็เลยแบบเด็ดก่อน ตอนที่มันยังแห้งๆ เราก็ค่อยไปล้างน้ำ ทำความสะอาด มันดึงขั้วออกง่ายกว่า แบบที่มันยังเปียกๆอะ ดึงตอนแห้งดีกว่า แล้วก็อันนี้นะจ๊ะ จะเป็นเส้นบะหมี่ ต้มเส้นบะหมี่ ห้ามลืมล้างเส้นนะคะทุกคน ห้ามลืมเด็ดขาด คือแบบต้องล้างเอาแป้งที่มันเกาะเส้นอยู่ออกให้หมด ก่อนที่จะไปลวกเส้น ไม่งั้นแบบเส้นมันจะแบบมีกลิ่นแป้งอะ ไม่ได้เลย อืม จัดจานค่ะ จัดจาน ลวกทุกอย่างด้วยกันหมดแล้ว ใส่ไข่ ใส่หมู หมูอันนี้ไม่ใช่หมูเก่า เหลือจากเมื่อวานนะ แต่ว่า เออ ทำใหม่ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้ดู เพราะว่าวิธีทำเหมือนเดิมเลย จับยัดใส่เตาอบแค่นั้น จับยัดใส่เตาอบแค่นั้นเลย ตักตามใจชอบค่ะ แล้วก็โรยกระเทียมเจียวสุดที่รักของเราเหมือนเดิม แล้วก็มาที่เมนูสุดท้ายของเรานะจ๊ะ เป็นเขาเรียกว่าเมนูอะไรอะ คือไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรด้วย เพราะว่าฟีลแบบฉันเจออะไรฉันก็ซื้อมาทำทำทำ <laughs> แต่ก็คือตั้งใจว่าจะให้น้องเป็นของกินเล่น เพราะว่าจะทำเป็นของทอด แต่แบบเป็นของทอดเจ ก็เลยแบบรวมเมนูเห็ดทั้งหลายแหล่กับเต้าหู้ อันนี้ก็เห็ดหูหนูแบบเจอป้ายเหลืองก็หยิบเลยสิคะ แล้วก็นี่คือเห็ดหอมที่เหลือ หมดละ ใช้รอบนี้ก็คือจะหมดละ แล้วก็เต้าหู้ อันนี้เป็นเต้าหู้แบบเดียวที่มีในโลตัสแถวบ้าน โลตัสน้อยอะ ยี่ห้ออะไร อังกี คือแบบไม่เคยกินยี่ห้อนี้เหมือนกัน เลยไม่รู้ว่าแบบเออรสชาติมันจะเป็นไง แล้วสุดท้ายนะจ๊ะก็คือ เอาทุกอย่างมาปั่นอยู่ดี คือตอนแรกว่าจะไม่ปั่นนะ แต่แบบสับแล้วมันไม่ละเอียดดีอะ ก็เลยแบบเออปั่นก็ได้วะ ปั่นทุกอย่างไปเลย เสร็จแล้วก็เอาทุกอย่างมาคลุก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 ให้เข้ากันนะจ๊ะ แต่แบบเท่าที่ดูอะ คือมันมีความแห้งเยอะมากเลยอะ ก็เลยแบบตัดสินใจเติมแป้งทอดเข้าไป เพื่ออย่างน้อยแบบ ให้แป้งมันเป็นตัวช่วยในการจับเป็นก้อนหน่อย เพราะว่าดูจากสภาพแล้วถ้าไม่ใส่แป้งอะ มันไม่น่าจะเป็นก้อนได้ นี่ แล้วเราก็ปั้นนี้ ขนาดมีแป้งเราก็ยังแบบปั้น ปั้นยากนิดนึง แต่ก็ได้อยู่ ปั้นวนไปจนกว่าจะเสร็จหมดทุกอย่าง อันนี้ก็คือลองชิ้นแรก แล้วก็คือแบบหยดลงไปปุ๊บแตกจ้า แป้งไม่แน่น เพราะว่าใส่แป้งน้อยไปละมั้ง แต่ก็แบบไม่อยากใส่เยอะแล้ว เสียงแค่นี้ก็น่ากินแล้วปะ ไม่โฟกัสเลย นี่ แล้วก็เต้าหู้ก็คือแบบ ทำแบบไม่ได้ไม่ได้ปั่นด้วย ฟีลแบบเผื่อมันกินไม่ได้ <laughs> มีเผื่อด้วยนะ มีเผื่อไปด้วย แต่ใดๆก็คือแบบพอทอดออกมาแล้วแบบมันดูน่ากินมาก วิธีสังเกตการทำของทอดอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ได้ทริคมา ก็คือเวลาเราทำของทอดใช่ไหม ตอนลงไปครั้งแรกอะ น้ำมันมันจะฟู รอบของที่เราทอดเลย แล้วเราจะดูยังไงว่ามันสุกดีแล้ว ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่น้ำมันมันเริ่มแบบ ไม่ฟูอะ นั่นแหละคือของเริ่มสุกละ โอ้ เนื่องจากเรา ลืมปรุงตอนที่ผสมทุกอย่างเข้าด้วยกัน ออกมามันก็เลยจืดๆ เราก็เลยกินกับ เอาน้ำจิ้มบ๊วยมากินด้วย ระหว่างกรอบกับแข็ง <gasps> กรอบกับแข็ง จะเป็นอะไร อ่ะ ลองกินกับน้ำจิ้มบ๊วย อืม ก็คือฟีลแบบเหมือนกินอะไรทอดๆกับน้ำจิ้มบ๊วยหวานๆแค่นั้นเลย ตัว อันเนี้ยไม่มีรสชาติอะไรเลย จืด เพราะว่าไม่ได้ผสมอะไรทั้งนั้น แล้วก็มีกลิ่นเต้าหู้นิดหน่อย มาลองแบบที่เป็นเต้าหู้เพียวๆดีกว่า อันนี้ก็แบบ ดูกรอบดี ก็กรอบดีนะ ถ้ามีน้ำจิ้ม ถ้ามีน้ำจิ้มถั่วนี่คือเลิศเลย เป็นของกินเล่นได้ กินไม่กี่ชิ้นก็น่าจะจุก